หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว สอง ปีสอง
เกือบ
ล้านวิวอะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาปลูกต้นโอลีฟกันเห็นต้นแค่นี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันท้ายคลิปเด้อ
คน ค่ะ
คือไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะที่เขาสามารถปลูกต้นโอลีฟแล้วก็โตไวภายใน
ได้ตรงไหน
สาม ปีเราอะก็ชอบต้นโอลีฟอยู่แล้วไง
ไอ
แต่ว่าต้นใหญ่อะมันไม่ไหวเกินงบมาก ก็งวนแม่นะคะ ให้แม่ช่วยปลูกให้นะแรกว่าจะลงในกระถางนะคะ
ตอน
แต่ว่าพี่เจ้าของคลิปนะคะ ที่ส่งไปดูมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลงดินนะน้องจะโตไวตอนแรกก็จะปลูกข้างบ้านเราแหละ
ตอน
แต่ว่าเวลาที่ดูแลมาอาจจะไม่สะดวกจริงๆนะบ้านเรากับบ้านแม่ห่างกันแค่สองซอยวันนี้ปลูกนะคะ
เวลา แต่ว่า แล้ว
ก็มาช่วยนางที่บ้าน ไม่รู้ว่าช่วยหรือว่าเป็นตัวถ่วงอะเอาจริงมาเป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก
คือ
แล้วคือนางเวลาปลูกอะไรอะขึ้นทุกต้นนางก็ดูคล่องมาก
แล้วเนี่ย
นางยกดงยกดินอะไรใด ๆนะคะเราถึงกับบอกว่าอย่าเพิ่งยกค่ะม้า
จน
ถ้ายกเดี๋ยวโดนดราม่านะ ไม่ช่วยม้าอะไรประมาณเนี้ยม้าก็คงจะขัดใจแหละ
คือ
เพราะว่าเราไม่คล่องตัวเลยทำอะไรก็ไม่เป็น นี่ก็มาเป็นลูกมือจริง
แล้ว
ๆ นะ ถ้าเกิดสังเกตในคลิปนะคะ ก็จะเป็นม้าเราทำทุกอย่างเลย ก็ทำเป็นเคาะๆอยู่ในเฟรมไปงั้นแหละ ครอบครัวเรานะคะ เป็นคนใต้นะทุกคน แต่เป็นคนใต้เชื้อชาเชื้อสายจีน <laughs> เออ เชื้อสายจีน แล้วคือบ้านเราอ่ะจะเป็นบ้านสวน ก็เลยชอบต้นไม้นะคะต้นไม้ชอบธรรมชาติกันทั้งบ้านชอบนะ
ชอบต้น นี่น่ะ
แต่ปกติไม่เคยลงมือทำทุกคน แล้วดูสิเวลาเราใส่ถุงมือยังผิดเลยอะ
เอาใส่ดินมา
อ๋อนิ้วก้อยกู
เอาดินมา
มึงกูปลูกต้นไม้ตั้งแต่ต้นจนจบนะ ถุงมือกูกูแบบเพิ่งเห็นว่าปลูกไปขำไปนะคะ
ก็
ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวก็มาเรื่องต้นโอลิฟกันค่ะ
อ่าแล้ว
ก็เลือกที่จะปลูกลงดินแบบนี้นะคะ แต่ว่าใช้กระถางเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นการขุดแล้วก็พรวนดินไป
นี่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าวิธีการปลูกนะคะ เราไม่มั่นใจเลย ถ้าเกิดว่าน้องโตเราค่อยมาแชร์วิธีโอเคป่ะ
ทำไปไหนอ่ะ
แล้ว
แล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนติดตามนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแผนจะทำสวนข้างบ้าน
นี่นะคะก็จะเป็นแผนสวนข้างบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีการแบบอยากปลูกผักนะคะ แล้วก็จะทำเป็นเหมือนที่นั่งปิกนิกอะไรแบบนี้นะคะ ข้างบ้านเนาะแล้วก็แบบเนี้ยให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบให้ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสวนเซนอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นเราออกแบบเองใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยให้ เอ ไอ ในการออกแบบค่ะบอกเลยว่าสวยมาก แต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมนะเอาจริงแต่ว่าน้องหน้าตลกมากเลยอะ
ก็อยากให้ทุกคนกดติดตามกันด้วยนะคะคิดดูฉันปลูกต้นโอลีฟอะใส่ถุงมือผิดเลย
แก ยัง
แล้วถ้าทำสวนข้างบ้านอะจะโป๊ะขนาดไหนก็จะขาดม้าไปไม่ได้นะคะ
แต่
ก็ต้องให้ม้าไปช่วยเหมือนกัน อ่าเล่าไปถึงตอนนี้นะคะ ตอนนี้โอลีฟเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน่ารักเนาะ
มัน
เออต้นเล็กๆยังน่ารักเลยอะในอนาคตต้นใหญ่ต้องมาแล้วป่ะใครปลูกต้นโอลีฟต้นเล็กๆแบบนี้บ้างแชร์ให้ฟังหน่อยไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง
ไหน มา สิ ส่วนราคาก็ตามนี้เลย